เริ่มแล้วค่ะ มหกรรมการค้าชายแดน @ สงขลายกทัพสินค้าขึ้นชื่อชายแดนใต้นะคะ คุณภาพระดับสากลกว่า100รายการ มาให้เลือกช็อปกระตุ้นการท่องเที่ยว และยกระดับเครือข่ายการค้าพัฒนาเศรษฐกิจชายแดนใต้สู่ต่างประเทศค่ะ วันนี้นะคะมีงานมหกรรมการค้าชายแดนณจังหวัดสงขลาที่จัดขึ้นใจกลางเมืองหาดใหญ่ ต้องบอกว่ามีประชาชนทั้งชาวไทยและต่างชาติ ให้ความสนใจเข้ามาเดินเที่ยวชมชิมช็อป ซึ่งมีสินค้าคุณภาพระดับสากลที่มีชื่อเสียงจาก 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้กว่า100รายการ มาจัดแสดงและจำหน่าย พร้อมกับบรรยากาศสีสันการแสดงบนเวทีนะคะในพิธีเปิด โดยมีนายวงศกรนุ่นชูคัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธาน มีรองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ รวมถึงภาครัฐภาคเอกชนเข้าร่วมสำหรับกิจกรรมภายในงานจะประกอบด้วย 3 กิจกรรมหลักๆนะคะ คือการแสดงและจำหน่ายสินค้าส่งออกชั้นนำ โดยเป็นสินค้าเด่นและสินค้าชุมชนที่มีชื่อเสียงจาก 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ คือจังหวัดสงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส และสตูล อาทิผลิตภัณฑ์ผ้าบาติก ผ้าปาเต๊ะ ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากขุยมะพร้าว และกะลามะพร้าว ผลิตภัณฑ์จากใยตาลโตนด หมอนและที่นอนยางพารา ผลิตภัณฑ์อาหาร เครื่องสำอางและสมุนไพร นอกจากนี้ยังมีการเจรจาจับคู่ธุรกิจ ระหว่างผู้ประกอบการการค้าชายแดน กับผู้นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน ได้แก่มาเลเซีย เมียนมา สปป.ลาว กัมพูชา สิงคโปร์ และเวียดนาม
โอกาสนี้รองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนครับ ว่ามหกรรมการค้าชายแดนณจังหวัดสงขลาเป็นหนึ่งใน 8 จังหวัดภายใต้แผนการจัดงานมหกรรมการค้าชายแดน ปี 2565 ของกรมการค้าต่างประเทศ โดยก่อนหน้านี้ได้จัดมหกรรมการค้าชายแดนที่จังหวัดนครพนม แม่ฮ่องสอนและจังหวัดยะลา ซึ่งสงขลาเป็นจังหวัดที่ 4 นอกจากนี้จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่งเสริมการค้าการลงทุนบริเวณชายแดน รวมถึงเป็นการสร้างความเชื่อมโยงระหว่างเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษของไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อเพิ่มศักยภาพด้านการประกอบการค้าชายแดนของไทยด้วย นอกจากนี้ยังนำเอา Exim Bank ที่มีวงเงินในการกู้ยืมกว่า 7,000 ล้านบาทมาให้ผู้ประกอบการ SME ได้กู้เพื่อ
นอกจากเรามาค้าขายแล้วเนี่ย เราก็ยังเอา Exim Bank
การส่งออก และยืนยันว่าพร้อมสนับสนุนผู้ประกอบการสินค้าชายแดน
ที่มีวงเงินในการกู้ยืมเนี่ย 7,000 กว่าล้านบาทนะครับเอามาปล่อยกู้ให้ SME ที่ต้องการที่จะส่งออก ตอนนี้เราอนุมัติไปแล้ว 5,000 กว่าล้านนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีการจัดสัมมนา แต่อีกหนึ่งไฮไลท์ที่งานมหกรรมตรงนี้ขาดไม่ได้เลย ก็คือการประชุมร่วมระหว่างภาครัฐและเอกชน ซึ่งท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนี้ท่านจุรินทร์เนี่ย ถ้าท่าน มีเวลาที่ไม่ใหญ่ท่านก็จะลงทุกจังหวัดที่เราไปจัดนะครับ
สำหรับงานมหกรรมการค้าชายแดนณจังหวัดสงขลาจัดขึ้นบริเวณถนนเสน่หานุสรณ์และถนนธรรมนูญวิถีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาประชาชนในจังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงครับสามารถเดินทางมาร่วมงานได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 3 กรกฎาคมนี้